วันนี้เป็นวันแรกของการปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นอาจริยบบูชาดาหลวงพ่อคำเขียนซึ่งได้ลงรับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วปกติทุกปีเราก็มีงานปฏิบัติธรรมหรืองานอัจริยบบูชา แด่หลวงพ่อเนี่ยที่สวนโมกนะกรุงเทพกับที่วัดป่าสุกโตแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็รุนแรงมากเพราะฉะนั้นที่เคยมีการมา ปฏิบัติธรรมร่วมกันทั้งที่ส่วนโมกหรือแม้แต่ที่นี่หรือวัดป่าสุกโตก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการปฏิบัติธรรมที่บ้านโดยอาศัยะระบบออนไลน์นะหรือว่าการถ่ายทอดสดเป็นสื่อ ในช่วงนี้เนี่ยแม้กระทั่งการมาวัดปฏิบัติธรรมตามปกติในช่วงขบรรษามันก็ทำได้ยากเพราะว่าโควิดตอนนี้ก็ระบาดไปทั่ว แต่ในรอเดียวกันเนี่ยการแพร่ระบาดงโควิดมันก็ทำให้ความสำคัญของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเด่นชัดขึ้นโดยเพราะการเจริญสติเพราะในยามนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีสติหรือขาดสติเนี่ยเราก็ ตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้นเสี่ยงที่ว่าประการแรกคือเสี่ยงที่จะติดโควิดติดเชื้อจนล้มป่วยเพราะว่านั้นถ้าเราไม่มีสตินะเราก็อดลนทนไม่ได้นะออกไปเพ่นพ่านข้างนอกไปเที่ยวเตรไปพบปะผู้คน ตามปกติที่เคยทำก็อาจจติดเชื้อได้ล้มป่วยได้จริงอยู่นะแม้จะมีหน้ากากอนามัยหรือว่ามีเจลล้างมือแอลโกอฮอล์ฆ่าเชื้อแต่ว่ามีเท่านั้นไม่พอหรอกนะต้องมีสติด้วยในะจึงจะปลอดภัย ถ้าไม่มีสติมีหน้ากากอนามัยก็อาจจะไม่ใส่หรือใส่ไม่กระชับมีแอลกอฮอล์ก็อาจจะไม่ได้ล้างเพราะความเผลอหรือว่าเผลอไปอยู่ใกล้ผู้คนไม่เว้นระยะห่างเอามือสัมผัสใบหน้าหรือว่ามือจับอะไรต่ออะไรนไม่ ไม่รู้ตัวขาดสติาตอนนี้มีหน้ากักอนามัยมีเจลมีอะไรสารพัดไม่พอนะหรือแม้แต่จะฉีดวัคซีนมาแล้วมันยังไม่พอนะมันต้องมีสติด้วยจึงจะปลอดภัยไกลาจากโรคโควิด แต่ถึงแม้จะไม่ออกไปข้างนอกเก็บตัวอยู่ในบ้านระมัดระวังอย่างดีก็อาจจะยังมีความเสี่ยงถ้าขาดสติความเสี่ยงที่ว่าคือการที่ใจเนี่ยมันถูกท่วมท้นไปด้วยความเบื่อความเหงา หรือว่าถูกเผาร้นด้วยความโกรธมีความเครียดนะกดทวงหน่วงทับหนักอกหนักใจเพราะว่าพอมาเก็บตัวยในบ้านแล้วเนี่ยไม่มีเพื่อนสูงได้พูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนต้องทำอะไร ซ้ำๆกันตลอดทั้งวันวันแล้ววันเล่าเป็นเดือนมันก็ธรรมดานะที่จะมีความเครียดเกิดขึ้นมีความเหงามีความเบื่อแบบสุดๆยิ่งไม่มีอะไรทำอ่ะเปิดโทรศัพท์ดูข้อมูลข่าวสารใช้โซเชียลมีเดีย ก็เห็นแต่ข่าวที่ทำให้สลดทดหูบ้างทำให้หนักอกหนักใจบ้างทำให้ทับแค้นบ้างรวมทั้งนึกถึงปัญหานะที่จะตามมาในวันข้างหน้านึกถึงวันเวลาที่ยังไม่มีลู่ทางหรือว่าแสงสว่าง ว่าเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดสักทีไอ้เพราะแบบนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้ผู้คนจนนันไม่น้อยตกอยู่ในความทุกข์จนกระทั่งบางคนก็ทนไม่ไหวนะออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าอันนี้คือความเสี่ยงประการที่สองนะการที่ใจเนี่ยนะมัน ตกอยู่ในความทุกข์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่ามันยืดเยื้อเลอะรังแต่ถ้าหากว่าเรามีสตินะมันก็ช่วยทำให้การเก็บตัวอยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายก็ยังรักษาใจให้ปกติได้ไม่ถูก อารมณ์ต่างๆที่ว่ามารบก,กวนลรวมทั้งความกลัวความตื่นตระหนกนะหลายคนเนี่ยแม้ว่ากายจะปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะแต่ว่าจิตเนี่ยไม่ได้ปลอดภัยเลยนะถูกโควิดเล่นงานจนกลัวจนตื่นตระหนกเนะี่ยคนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับนี้เสือปัดจรอเข้นะ นีโควิดนะมาเก็บตัวอยู่ที่บ้านก็ไปเจอกับความทุกข์ใจนานาชนิดจนกรแทบว่าหาทางออกไม่เจอแต่ว่าเราไม่จะไม่ต้องหนีเสือแล้วมาปะจระเข้ก็ได้นะแม้ว่าจะหนีโควิดนะมาอยู่บ้าน เราก็ไม่เป็นต้องทุกข์ก็ได้จิตเราไม่เป็นต้องตกก็ได้หรือว่าเครียดรุ่มร้อนถ้าเรามีสติจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะมีหนังให้ดูมีเพลงให้ฟังนะมีสตรีมออนไลน์นะสามารถจะดูหนังได้ยีิบสีชั่วโมงแต่ก็ยังทุกอยู่ แม้ากายไม่ป่วยนะแต่ถ้าว่าเรามีสติด้วยเนะก็จะออกจากความทุกข์เหล่านั้นได้ไม่ยากหรือสามารถจะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ตกอยู่ในความเสี่ยงทั้งกายและใจเพราะนั้นเนการจลสติในยามนี้จึงมีความสำคัญมาก มันมีความสำคัญที่เด่นชัดนะยิ่งกว่าช่วงที่ก่อนจะมีโควิดซะอีกนะเพราะนั้นในช่วงที่เรามาบำเพ็ญอาจเรียบูชาได้หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยสิเก้าถึงยี่สิบสามมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้นะไม่เพียงแต่อ่า บูชาคุณหลวงพ่อนะด้วยการปฏิบัติเท่านั้นแต่ว่ายัางเป็นการช่วยรักษาอากายและใจของเราให้มีความสุขสวัสดีด้วยการจริญสติเนี่ยที่หลวงพ่อคำเขียนท่านได้แนะนำแล้วก็พาทำนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร มันไม่ได้เรียกร้องเงื่อนไขอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่ามีกายและใจก็พอละถ้าใครมีกายมีใจตอนนี้ก็เพียงพอละสำหรับการเจริญสติเพราะการเจริญสตินี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการนะมาดูกายดูใจเวลากายเคลื่อนไหวนะ ก็ให้รู้ว่ากายกำลังทำอะไรก็มีการกำหนดอริยาบทนะหรือว่ารูปแบบสำหรับการใช้กายเคลื่อนไหวอย่างที่เราทราบดีนะเดินจงกรมกลับไปกลับมา ยกมือเคลื่อนไหวเป็นจังหวะสิบสี่จังหวะก็ให้ใจเนี่ยนะมารู้เวลากายเคลื่อนไหวใจจะมารู้กายเคลื่อนไหวได้ใจต้องมาอยู่กับเนื้อกับตัวถ้าใจลอยออกไปโน่นไปนี่นะหรือว่าถลําก็ไปนในความคิดเนี่ย มันก็ไม่รู้สึกตัวหรอกมันก็ไม่รู้หรอกนะว่ากายทำอะไรอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นก็คือให้ใจเนี่ยมาอยู่กับกายมารู้ว่ากายกำลังทำอะไรนะมีส่วนใดที่เคลื่อนไหวรู้ที่ว่านี่มันเป็นความรู้สึกนะ แม้จะปิดตาเนี่ยก็ยังรู้ว่ามือเคลื่อนไหวหรือรู้ว่าเท้ากำลังขยับตัวกำลังขยืยื่นกายทำอะไรใจก็รู้สึกนะบางทีท่านก็ใช้ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวแต่ไม่ใช่เอาใจไปจ้องไปเพ่งนะอยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไม่ต้องถึงกับขนาดนั้น ไม่ต้องเอาใจไปจดจอ่อที่เท้าหรือที่มืออันนั้นเรียกว่าจ้องหรือเพ่งให้รู้สึกแบบสบายๆโดยไม่ไปบังคับจิตว่าจะต้องอยู่กับกายไปตลอดนะให้สระกกับใจนะในการอยู่หรือไปก็ได้ ใหม่ๆนะทำใหม่ๆใจมันก็อยู่กับกายก็รู้สึกนะว่ากายทำอะไรแต่ว่าผ่านไปสักพักหรือว่าสักครู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปแล้วกเราส่งจิตออกนอกหรือว่าไหลไปตามความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจพอใจมันลหลไปเนี่ยมันก็จะเรียกว่าไม่รู้เนรู้ตัวแล้วไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ว่ากายกำลังเคลื่อนไหวไม่รู้สึกถึงกายที่กำลังเคลื่อนขยับตรงน,นี้แหละนะก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้ฝึกให้มีสติรู้ใจหรือให้มีสติรู้ทันความคิดและอารมณ์ที่มันพาใจตเตลิดออกไป การที่เราไม่บังคับติดนะให้มันอยู่กับกายเนี่ยก็เพื่อให้ใจเนี่ยนะมันมีอิสระที่จะไหลออกไปข้างนอกและนั่นก็เป็นโอกาสนะที่จะได้ฝึกสติให้สติได้มารู้ทันนะความคิดและอารมณ์ทันทีที่เห็นความคิดเห็นอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ความรู้เนึกรู้ตัวก็จะกลับมาเลยนะเพราะว่าใจเนี่ยมันก็จะหวนกลับมาที่กายเพราะตอนนั้นเนี่ยนะไอ้ความคิดละอารมณ์นะที่มันพาจิตตละเวออกไปเนี่ยมันก็จะเรียกว่าดับไปหรือว่าละลายหายไปจิตก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ การปฏิบัติมันก็มีเท่านี้แล้วนะซึ่งสุดสั้นๆวันเนี่ยรู้กายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึกเป็นการกระทําที่ไม่ได้บังคับใจให้อยู่กับกายหรือว่าบังคับจิตไม่ให้คิดมันจะคิดก็เป็นเรื่องของมันแต่ว่าเราอย่าไปช่วยมันคิด หรืออย่าไปคิดกับมันมันจะมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นนะต่อจากความคิดนั้นก็เพืแค่เห็นมันนะไม่ถลำเข้าไปในอารมณ์นั้นไม่ไปยึดไม่ไปก่อกเกี่ยวอารมณ์นั้นลมต้องไม่ไปผักใสด้วยไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปห้ามคิดไม่ต้องไปเบรคความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปผักสอารมณ์หรือกดขมอารมณ์นั้นเพียงแค่เห็นมันรู้ทันมันแล้วเป็นการรู้แบบรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือรู้เฉยๆนะโดยที่ไม่ผักสายแล้วก็ไม่ไหลาตามมันเป็นการกระทาที่มันเป็นการปฏิบัติที่นะไม่ต้องอเคี้ยวเข็นบังคับจิตใจอะไรเลย ไม่บังคับจิตให้อยู่กับกายและเมื่อมันจะไปนะก็เพียงแต่รู้ทันมันรู้ทันความคิดและอารมณ์ที่นะพาจิตนะออกจากความรู้สึกตัวแล้วการรู้ทันเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เกิดจากความตั้งใจนะมันรู้ทันขึ้นมาเอง เช่นเดียวกับความะระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่อันนี้มันคู่กันเลยนะ,ะระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในะปัจจุบันเช่นกำลังเดินกำลังสร้างจังหวะกำลังสวดมนต์กำลังฟังธรรมกับการรู้ทันความคิดนะที่ทำให้ใจเนี่ยเอ่ตระเิดเปิดเปิงออกไปไม่รู้เนะืรู้ตัวมันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะมันเป็นงานของ สติสติทำหน้าที่รู้ทันความคิดและอารมณ์แล้วก็ระลึกรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันมันระลึกรู้ได้เองนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องเจตนาหรืออาศัยความตั้งใจไม่เหมือนกับการระลึกได้ว่าเมื่อวานนี้ เราไปที่ไหนบ้างเราไปคุยกับใครเรากินข้าวกับอะไรเราลึกแบบนั้นเนี่ยจะนึกขึ้นมาได้มันก็ต้องตั้งใจนึกตั้งใจลำดับทบทวนถึงจะนึกออกแต่การลึกได้ว่ากำลังทำอะไรในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นเองรวมทั้งการรู้ทันความคิด เห็นอารมณ์เนี่ยมันก็สติมันทำงานเองเราไม่สามารถจะบงการบังคับหรือว่าตั้งใจให้มันทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานการปฏิบัติทำการเจริญสติการเดินจงกรมการสร้างจังหวะคือการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานในแบบของตัว เราทำได้แคน่นั้นและใหม่ๆเนี่ยสติก็อาจจะงุ่มง่ามเชื่องช้ากว่าจะรู้ทันก็คิดไปสิบเรื่องแล้วกว่าจะรู้ว่าทำอะไรระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนี่ก็เผลอไปไกลแล้วอันนั้นก็ธรรมดานะอย่าไปใจร้อนอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปหัวเสียอย่าไปผิดหวังให้ทำไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าให้โอกาสแก่สติได้ทำงานได้มารู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์อยู่เรื่อยๆต่อไปเขาจะทำงานได้ดีขึ้นไวขึ้นนะแต่ก่อนกว่าจะหาใจเจอ,อใช้เวลานานนะแต่พอทำบ่อยๆทำาบ่อยนะก็จะหาใจได้เจออย่างรวดเร็ว หาใจเจอได้ในเวลาไม่นานเพราพอะอะเพราะว่ามีประสบการณ์เพราะมีความชำนาญเพราะมีช่วงวงบินเยอะนะเราก็ทำเท่านั้นแหละนะให้โอกาสกับสติได้ทำงานโดยเราเนี่ยนะจัดเวลาให้ด้วยการเดินจงกรมด้วยการสร้างจงังหวะอย่างต่อเนื่อง แล้วเราจะพบว่าจะรู้กายเคลื่อนไหวเนี่ยได้ต่อเนื่องนานขึ้นแล้วก็จะเห็นใจคิดนึกนได้เร็วขึ้นแล้วคำนี้เนี่ยมันก็จะนะมีความสงบมีความโปรง่งใสมีความเบาสบายมีความสุขตัวมากขึ้นแม้ว่าจะอยู่บ้านนะ อยู่ในที่เดียวซ้ำๆนานๆมันก็ไม่มีความรู้สึกเบื่อไม่มีความรู้สึกเสงไม่ใช่ว่าที่จริงไม่ใช่มันไม่มีนะความรู้สึกเหล่านี้มันก็มาแต่ว่ามันมาจู่โจมหรือว่ามาครอบงำจิตไม่ได้เช่นเดียวความหงุดหงิดความกังวลมันก็มานะแต่มันมาแล้วเนี่ยมันไม่ มาครอบงำใจของเราเนะพราะอะไรพราะมีสติรู้ทันมีสติเป็นเครื่องปกปักรักษาใจก็ได้จริญสติหรือปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความโกรธไม่มีความเครียดไม่มีความหงุดหงิดนะมันมีนะแต่ว่ามันไม่สามารถทำให้ใจเราเป็นทุกข์ได้เพราะอะไรนะเพราะว่าเราเห็น เราเห็นมันไม่เข้าไปเป็นมันมีความกลัวแต่ไม่เป็นผู้โกรธมีความเหงาแต่ไม่เป็นผู้เหงามีความเครียดแต่ไม่เป็นผู้เครียดนี่มันทำได้นะใหมๆ่ๆเราก็ยังไม่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้แต่แม้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำะารจิตใจเราไม่ได้เพราะมีสตินะรู้ทันมาซะก่อน มื่กับโจรเนี่ยมามาป้นหรือนักย่องบางมาขึ้นบ้านแต่มันไม่ทันจะขโมยเนี่ยเราก็เห็นมันซะละเห็นมันคาหนังคาเขาเลยเท่านั้นแหละนะมันก็ถอยหนีไปเลยไออารมณ์เหล่านี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราเห็นมันแบบคาหนังคาเขานะมันก็ลาถอยหรือว่าดับหายไป แล้วคนนี้พอพูดถึงการปฏิบัติการเจริญสติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องทําเฉพาะเวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะออกจากการเดินจงกรมยกหยุดการสร้างจังหวะไปแล้วไปใช้ชีวิตตามปกติเราก็ยังสามารถเจริญสติได้เป็นการเจริญสติโดยที่ไม่อาศัยรูปแบบอาบน้ำกินข้าวถูฟันหั่นผากล้างจาน เราก็เจริญสติได้เพราะตอนนั้นเราใช้กายก็รู้กายเคลื่นนอนไหวในขณะที่มือเคยยื่นขยับระหว่างที่อาบน้ําระหว่างที่ถูฟันระหว่างที่ล้างจานตอนนั้นถ้าใจยังไม่คิดอะไรก็อย่าไปจ้องดูว่าใจมีความคิดอะไรไหมให้ใจมีอยู่กับกายแต่เมื่อมันเผลอคิดไปละเผลอฟุ้งไปแลวหนึ่งจึงค่อยไป ตามดูรู้ทันมนนันถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยกับกิจวัตรประจำวันทุกอย่างก็กลายเป็นการปฏิบัติธรรมนะอาบน้ำก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะทำครัวก็เป็นการปฏิบัติธรรมกินข้าวก็ยังเป็นการปฏิบัติธรรมเลยหรือแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็ยังเป็นการปฏิบัติธรรมได้ถ้าหากว่าเราทํา ด้วยความรู้เน้อรู้ตัวทำอย่างมีสติใจมันลอยปุ๊บอ่ารู้ทันกลับมานนี้มันเป็นการทำให้ใจเราเนี่ยมีที่พึ่งที่ปลอดภัยความรู้สึกตัวเนี่แหละนะเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัยที่ความทุกข์ใดๆนี่จะเข้ามา,าเล่นงานไม่ได้ เมื่อเราหนีเสือคือหนีโควิดนะมาเก็บตัวที่บ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปป่าต้องไปเจอเจระเ,เ,เค้ก็ได้แต่เพราะว่าเรามีาสถานที่ที่ปลอดภัยนะจระเครหรืออารมณ์ที่เป็นรบเป็นอารมณ์ร้ายต่างๆเนี่ยก็มาทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรามีความรู้สึกตัวเรามีสติ ไม่ใช่ว่ามันไม่มาไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เพราะเรารู้ทันไม่เข้าไปยึดนะไม่เข้าไปแบกไม่ว่าจะเป็นความคิดนะเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตหรือความวิตกกังวลเพราะคิดถึงอนาคตหรือเพราะว่าหนักอกหนักใจเพราะคิดถึงงานการหรือปัญหาที่อ่ คาราคาซัางอยู่มันก็ธรรมดาที่จะนึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านั้นหรือปัญหาต่างๆแต่ว่าเมื่อรู้ทันมันนะจิตไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปแบกรู้จักวางมันใจแล้วก็ปลอดภัยใจแล้วก็ปลอดโปรง่ง อยู่บ้านก็อยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะว่าไม่ใช่มีแค่บ้านของกายเท่านั้นนะแต่ว่าใจก็มีบ้านด้วยบ้านนั่นคือความสึกตัวนะที่เกิดจากการมีสติและสติที่ว่าเนี่ยมันก็เกิดจากการปฏิบัติเพราะฉะนั้นในช่วงสี่ห้าวันนี้นะก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มา ปฏิบัติธรรมเจริญสติเพื่อเป็นอาจจเรบูชาแด่หลวงพ่อและการทำเช่นนั้นแหละนะที่มันจะกลับมาคุ้มครองรักษาใจเราให้เป็นปกติปลอดภัยและไกลจากความเสี่ยงทั้งมวลชญาญยิพุทนีนะ